สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุคนเมื่อนี้กับผู้พอยานิวเกาละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยบอสบอยโพสต์แบบนี้ ว่าสิบซาดอกแต่หลูโตนลูกงานนี้เป็นอย่างน้อที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดบอสบอยแล้วก็โพสต์แล้วก็แคปอันคนที่มาว่าลูกเพิ่นนะพี่น้องมาอันโพสต์ใน Facebook โอ้แต่เรียโตนน้องเพชรน้องพลอยพี่น้อง แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้นะพี่น้อง ผมว่าสิบซาดอกครับ อ่านแล้วก็คิดหลูโตนลูก คนคือกันกสิมาว่าให้กันคักแท้เว้าคือเจ้าของสิตายบ่เป็น คิดแบบนี้เว้าแบบนี้ช่างได้เกิดมาเป็นคนแท้อื้อหือแม่นอีหลีแม่นความเจ้าละบอสบอยยายนิวสิอ่านให้ฟังเด้ออันวานว่าลูกเพิ่นแม่พี่น้องอันยายที่มาคอมเมนต์แม่แต่ยายนิวบ่อ่านชื่อเพิ่นดอก อีปอบหน้าลิงเว้าเป็นปีมันบ่งามขึ้นดอกว่าซั้นว่าเพิ่นมึงผู้ฮ้ายใหญ่บ่มีไผเอาทำพันธุ์เขาบ่เอาพันธุ์ลิงปากลิง เลิกถ่ายคลิปหลานเจ้าแน่ยาย ช่องใดๆเห็นแต่ลิง หลานเจ้าผู้ฮ้ายคัก ยายคือลิงคัก ยายเจ้าบ่ค้านเว้าบ่ยายเลี้ยงดี ยายใหญ่จักหน่อยมันสิเอาลูกมาให้เจ้าเลี้ยงเด้ ดูต่อ ตายมาว่าลูกเพิ่นคักแท้อีปอบออกจากกล้องแน่อีลิงปากมึงกูขี้เดียดปากลิง ยายเจ้าบ่ขี้เดียดหน้าลิงบ่ ดังว่าแม่นดังลิงอีลิงหน้าอัปปิโอ้ย my goodness จังไดคือมาว่าเพิ่นคักแท้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ด่าโอ้ยมาหาว่าเพิ่นคักแท้บอสบอยแล้วก็โพสต์คอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง สาธุเด้อมันเว้าความใดให้มันย้อนคืนไปหามันโลดเด้อแม่นความเจ้าละบอสบอย โอ้ยจังไดมาหาว่า ลูกเพิ่นคักแท้แบบนี้ต้องจัดการค่ะต้องสั่งสอนคนแบบนี้อย่าเอาไว้ แม่นอีหลีนั่นล่ะพี่น้องจ้าจังไดก็มาว่าเพิ่นคักแท้บ่อยากอายเกิดมาเป็นคนเนาะยายอันนี้จิตใจคนแบบนี้ว่าแม้กระทั่งเด็กน้อยเงือดหลายเนาะโอ้ตาย มามีแต่เรื่องปวดหัวแต่ละมื้อแท้น้อลูกหล่าตั้งแต่งานดูแลวงกะพอแฮงแล้วยังมีเรื่องปวดหัวกวนประสาทอีกเนาะลูก อดทนเอาเด้อหล่าโอ้ยเนาะเป็นตาบ่ให้เฒ่าตายเนาะยายนี่แม่นอีหลีนั่นล่ะโอ้ยจังไดก็มาหาว่าเด็กน้อยคักแท้พี่น้องแต่ตายคนยายนิวก็อ่านให้ฟังคร่าวๆเนาะพี่น้องโอ้ยเอามาเว้าคักแท้เป็นตาฮอดหม่องแท้น้อยเกิดแนวใดเนี่ยยายนี่บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเด็กเลี้ยงดีโตมาเขาก็คิดดีมีคุณค่าทางสังคมแน่นอนบ่ว่าจะมากน้อยสมองคิดได้ส่ำใด ถึงว่าเด็กอิจฉาบุญวาสนาเขาบ่ยายแม่นอิจฉาบุญวาสนาเด็กคั่นล่ะจะมาหาว่าเพิ่นคักปานนี้โอ้ตาย โอ้เกิดมาเฉยๆไม่มีความคิดอิจฉาแม้กระทั่งเด็กน้อยบอสจัดให้หนักเลยแม่นอิจฉาฮอดกระทั่งเด็กน้อยโอ้ยคนนี่ก็ได้เนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องเพชรน้องพลอยบอสบอยซอแอนสู้ๆเด้อจ้าคนอิจฉาเพิ่นก็เว้าไปซั่นล่ะหาอิจฉาเพิ่นโอ้ตาย พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ จ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย